สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Leader Insight กับผมครับ วันนี้เรามีเรื่องใกล้ตัวที่หลายคนกำลังจับตามองมาพูดคุยกัน นั่นก็คือนโยบายรถยนต์เก่าแลกรถยนต์ใหม่ เป็นประเด็นที่พูดถึงกันมาพักใหญ่ และล่าสุดก็มีข่าวที่ทำให้หลายคนเริ่มมีความหวังมากขึ้น วันนี้เรามาไขข้อสงสัยกันครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่านโยบายรถยนต์เก่าแลกรถยนต์ใหม่เนี่ยยังไม่มีการประกาศใช้อย่างเป็นทางการในรูปแบบที่เป็นโครงการขนาดใหญ่ เหมือนรถคันแรกในอดีต แต่แนวคิดนี้เนี่ยถูกหยิบยกขึ้นมาหารือและผลักดันจากหลายภาคส่วนมาโดยตลอด โดยเฉพาะสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หรือสอท ที่อยากจะช่วยกระตุ้นตลาดรถยนต์ที่ดูจะซบเซาลงไปบ้างครับ และข่าวล่าสุดที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือเมื่อปลายเดือนพฤษภาคม 2568 ที่ผ่านมา ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ยืนยันว่า รัฐบาลมีนโยบายผลักดันเรื่องรถเก่าแลกรถใหม่จริงครับ โดยท่านเน้นย้ำว่าอยู่ในระหว่างการหารือกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ทางกระทรวงอุตสาหกรรม และภาคเอกชน เพื่อหาแนวทางที่เหมาะสม โดยเฉพาะการดูแลเรื่องผลกระทบต่องบประมาณ ที่ต้องไม่ให้เป็นภาระต่อรัฐมากเกินไป และคาดว่ารายละเอียดที่ชัดเจนน่าจะเห็นภาพได้ในปลายปี 2568 หรือต้นปี 2569 ครับ ถือเป็นสัญญาณที่ดีที่แสดงว่าแนวคิดนี้มีความคืบหน้าไปอีกขั้นครับ แนวคิดของนโยบายรถเก่าแลกรถใหม่ที่อยู่ระหว่างการพิจารณา แม้ยังไม่เป็นทางการแต่แนวคิดที่ถูกพูดถึงกันบ่อยๆ คืออะไรบ้างมาดูกันครับ กลุ่มเป้าหมายมักเน้นไปที่รถยนต์เก่าที่มีอายุการใช้งานสูงครับ เช่น 10 ปีขึ้นไป หรืออาจจะถึง 20-25 ปี เพื่อให้รถเหล่านี้ถูกปลดระวางไป เป้าหมายหลักๆ มี 3 อย่างที่สำคัญครับ 1. กระตุ้นอุตสาหกรรมยานยนต์ อยากให้คนซื้อรถใหม่เยอะขึ้น โดยเฉพาะรถกระบะที่มีสัดส่วนการผลิตและใช้ชิ้นส่วนในประเทศเยอะ 2. ลดมลพิษ PM 2.5 รถเก่ามักปล่อยมลพิษเยอะ การเอารถเก่าออกไปก็ช่วยให้สภาพอากาศดีขึ้น 3. ส่งเสริมรถที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม อาจจะครอบคลุมไปถึงรถยนต์ไฟฟ้า หรือรถยนต์ที่ได้มาตรฐานมลพิษใหม่ๆครับ รูปแบบมาตรการที่คาดการณ์ที่เคยมีการเสนอก็คือ อาจจะมีส่วนลดหรือเงินอุดหนุนจากรัฐบาลครับ ตัวเลขที่เคยคุยกันก็ราวๆไม่เกิน 100,000 บาท หรืออาจจะเป็นสิทธิประโยชน์ทางภาษีครับ ตรงนี้ผมอยากจะเสริมว่าตอนนี้รัฐบาลมีมาตรการส่งเสริมการใช้รถยนต์ไฟฟ้าอย่างจริงจังนะครับ ภายใต้โครงการ EV 3.0 และ EV 3.5 ครับ ซึ่งมีเงินอุดหนุนให้ตั้งแต่ 100,000 บาทสำหรับคนที่ซื้อรถ EV ครับ อันนี้เป็นคนละส่วนกับแนวคิดรถเก่าแลกรถใหม่ทั่วไปนะครับ มาดูด้านของเสียงสะท้อนจากฝ่ายต่างๆ ในสังคมกันบ้าง เมื่อมีแนวคิดแบบนี้ออกมา ก็ต้องมีเสียงจากหลายฝ่ายใช่ไหมครับ มาฟังกันว่าแต่ละภาคส่วนเขาคิดยังไงครับ ภาคอุตสาหกรรมยานยนต์เช่น สอท แน่นอนว่าพวกเขาเห็นด้วยและผลักดันเต็มที่ครับ มองว่าเป็นมาตรการจำเป็นที่จะช่วยพยุงยอดขายและการผลิตรถในประเทศได้ และคาดว่าจะช่วยเพิ่ม GDP สร้างงานและกระตุ้นเศรษฐกิจโดยรวมด้วยครับ ภาครัฐ กระทรวงการคลัง กระทรวงอุตสาหกรรม อย่างที่ผมบอกไปครับว่าตอนนี้อยู่ในขั้นพิจารณาและหารืออย่างละเอียด เพื่อหาจุดลงตัวที่เหมาะสมที่สุด ที่สำคัญต้องไม่สร้างภาระทางการคลังมากเกินไป และต้องแน่ใจว่าจะเกิดประโยชน์อย่างแท้จริงครับ ผู้บริโภคหรือประชาชนทั่วไป ตรงนี้เสียงก็จะแบ่งออกเป็น2กลุ่มครับ กลุ่มที่เห็นด้วยและสนใจ ก็คือคนที่มีรถเก่าที่อยากจะเปลี่ยนรถใหม่ ถ้าได้ส่วนลดดีๆ หรือรถเก่าได้ราคาที่จูงใจก็พร้อมจะซื้อครับ กลุ่มที่ไม่เห็นด้วยหรือกังวลก็มีอยู่ครับ ส่วนใหญ่กังวลเรื่องภาระหนี้ เพราะเศรษฐกิจแบบนี้การออกรถใหม่ก็เพิ่มภาระ และมองว่ามาตรการแบบนี้อาจจะไม่เป็นธรรมสำหรับผู้ที่ไม่มีกำลังซื้อรถใหม่ หรือรถเก่าที่ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ครับ นักวิชาการหรือนักวิเคราะห์ ส่วนใหญ่จะมองว่านโยบายนี้ได้ผลดีในระยะสั้นครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องต้นทุนงบประมาณที่สูงมาก หากครอบคลุมรถจำนวนมาก และอาจส่งผลกระทบต่อตลาดรถมือสองได้ครับ ส่วนผลดีผลเสียและผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น มาสรุปกันชัดๆครับว่าถ้ามีนโยบายนี้จริง มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ผลดีก็คือสามารถกระตุ้นยอดขายรถยนต์ใหม่ได้ โดยเฉพาะรถที่ผลิตในบ้านเรา ช่วยให้โรงงานมีงานทำ สร้างการจ้างงานทั้งในโรงงานรถยนต์และธุรกิจที่เกี่ยวข้อง ลดมลพิษ ถ้าเอารถเก่าๆออกจากถนนได้เยอะๆ อากาศก็จะดีขึ้น ส่งเสริมเทคโนโลยีใหม่ ถ้าเน้นให้เปลี่ยนเป็นรถยนต์ประหยัดพลังงานหรือรถยนต์ไฟฟ้า ส่วนผลเสียและข้อกังวลครับ ภาระงบประมาณ รัฐต้องใช้เงินจำนวนมากในการอุดหนุน เพิ่มหนี้ครัวเรือน ถ้าประชาชนต้องกู้เยอะเพื่อซื้อรถใหม่ กระทบตลาดรถมือสอง ราคาอาจจะตกลง ผู้ประกอบการรถมือสองก็ได้รับผลกระทบ และแก้ปัญหาเศรษฐกิจระยะยาวไม่ได้ หากปัญหาหลักคือคนไม่มีกำลังซื้อจริงๆ นโยบายนี้อาจจะช่วยได้แค่ชั่วคราวครับ มาดูแนวทางที่เป็นบทเรียนจากต่างประเทศ นโยบายรถเก่าแลกรถใหม่ ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ หลายประเทศเคยนำมาใช้แล้วอย่างเช่น สหรัฐอเมริกาช่วงวิกฤตเศรษฐกิจปี 2552 เขาให้เงินคืนคนที่เอารถเก่าที่มีอายุมากและยังใช้งานได้ มาแลกซื้อรถใหม่ที่ประหยัดน้ำมัน ผลคือยอดขายพุ่งจริงครับ แต่ก็มีข้อถกเถียงว่าใช้งบประมาณเยอะ และไม่ได้ช่วยกระตุ้นการผลิตในประเทศเท่าที่ควร ญี่ปุ่นและเยอรมนีก็เคยมีโครงการคล้ายๆกันครับ โดยรวมช่วยกระตุ้นยอดขายได้ แต่บทเรียนที่ได้คือ ถ้าไม่มีเงื่อนไขที่รัดกุม การผลิตในประเทศอาจจะไม่ได้รับประโยชน์เต็มที่ เพราะยอดขายอาจจะไปตกอยู่ที่รถนำเข้าแทนครับ จีน ล่าสุดนี้ก็มีการประกาศใช้มาตรการรถเก่าแลกรถใหม่ในช่วงต้นปี 2568 นี่เองครับ โดยมีเงินอุดหนุนสูงสุดกว่า 100,000 บาท เพื่อกระตุ้นการบริโภคในชนบทและเพิ่มยอดขายรถใหม่ บทเรียนสำคัญจากทั่วโลกคือ นโยบายแบบนี้ได้ผลดีในระยะสั้นก็จริงครับ แต่มีต้นทุนสูง ต้องระวังผลกระทบต่อตลาดอื่น และถ้าจะให้ดีต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนครับ เช่น ถ้าจะลดมลพิษ ก็ต้องเน้นให้เปลี่ยนเป็นรถที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจังครับ สรุปนะครับ คุณผู้ฟังครับ นโยบายรถเก่าแลกรถใหม่ในบ้านเรากำลังมีความคืบหน้าครับ และคงต้องรอติดตามรายละเอียดที่ชัดเจนจากภาครัฐกันต่อไปครับว่า รูปแบบสุดท้ายจะเป็นอย่างไร และจะตอบโจทย์ทั้งการกระตุ้นเศรษฐกิจ ลดมลพิษ และไม่สร้างภาระทางการคลังได้มากน้อยแค่ไหนครับ วันนี้เวลาหมดแล้วครับท่านผู้ฟัง มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรกันบ้าง มาแชร์กันนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในรายการ The Leader Insight ครั้งหน้า สวัสดีครับ